สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมแจกสกินใหม่ Astrid ฟรีกันนะครับเราก็จะมาสอนรับแล้วก็จะมารีวิวสกินใหม่ของ Astrid ในเกมด้วยนะครับว่าตัวในเกมอ่ะมันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับที่จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 7 มีนาจนถึงวันที่ 23 มีนาคมนะครับไม่กี่วันนะฮะกิจกรรมนี้เรานะครับต้องทำการสะสมโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นที่ได้มาจากการทำภารกิจรายวันนะครับก็จะมีล็อกอินสะสม 1 วันได้รับ 6 โทเค็นแล้วก็จำนวนเข้าร่วมโหมด 55 หรือจัดอันดับนะครับจะได้รับเพิ่มอีก 5 โทเค็นนะครับแล้วก็ล็อกอินสะสมครบ 5 วันจะได้รับเพิ่มอีก 20 โทเค็นนะครับแล้วก็กดรับนะครับพอเรานะครับรับโทเค็นมาเสร็จนะครับก็ให้เรานะครับไปเช็คอินตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับตรงหมายเลขนะครับจะมีถึง 7 หมายเลขนะหมายเลขแรกใช้ 10 โทเค็นครับ กดเลยครับ ข้าคือ Astrid ยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยในอาณาจักรซากุระ ครับ เริ่มออกเดินทางครับ ทีมญี่ปุ่นนะครับแค่นี้ฮะนี่เลยครับ ด่านแรกได้มาละก็จะมี 7 ด่านนะก็จะมี ของรางวัลตามด่านต่างๆให้นะครับนี่ฮะ แล้วก็แต่ละด่านนะครับจะใช้โทเค็นในการปลดล็อกไม่เท่ากันนะครับด่านที่2นะครับใช้ 30 ด่านที่ 3 ใช้ 40 ด่านที่ 4 ใช้ 50 ด่านที่ 5 ใช้ 70 ด่านที่ 6 ใช้ 80 แล้วก็ด่านที่ 7 ใช้ 100 นะครับเมื่อเรานะครับทำภารกิจครบเรานะครับจะได้รับในส่วนของอีโมจิ Astrid 30 วันแล้วก็ลูกแก้ว 1 ลูกนะครับ แล้วก็สกินนะครับสามารถเลือกได้จาก 1 ใน 5 นะครับก็จะมี Astrid มีเอนโซ มีฟินิกมีเอมิลี่แล้วก็อิลูเมียนะครับก็แนะนำเลือกเป็น Astrid นะครับหรือถ้ามีครบแล้วก็เลือกเป็นลูกแก้ว1ชิ้นนะครับ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะเลือกเป็น Astrid แทนนะครับเพราะว่าปีหนึ่งกับกิจกรรมแบบนี้แจกไม่เกิน2ครั้งเลยนะ เท่าที่ผมเล่นเกมมาหลายปีนะครับกิจกรรมแบบนี้ไม่เกิน2ครั้งเลย Astrid อะ นานๆที่จะแจกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมแจกสกินฟรี Astrid นะครับ แล้วก็จะมีการแจกของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะ ล็อกอินได้เลยเป็นรูปโปรไฟล์ถาวรนะครับ Astrid เป็นรูปโปรไฟล์ธรรมดาไม่วิบวับนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับมีเอฟเฟกต์วาร์ป30 วัน เอฟเฟกต์วาร์ป7วันนะครับ แล้วก็ไอเทมสกิดกระต่ายน้อยประมาณนี้ แล้วก็จะมีกรอบโปรไฟล์ของ Astrid นี่นะครับประมาณนี้เลย ยังไงก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับ ส่วนสกินเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับแล้วก็จะมารีวิวตัวในเกมด้วยครับ เป็นสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะ ป้ายอยู่แค่ระดับ limited สีเขียวนะครับผมเพิ่งได้บัตรเช่ามา เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ นี่ฮะเป็น skin ระดับ limited เคียว นี่เลยครับซากุระ ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปดูตัวในเกมกันดีกว่านะครับ นี่เลยครับก็คือ skin ใหม่ของ Astrid ตอนอยู่ในเกมนะครับส่วนก่อนอื่นนะครับก็มารับ skin ก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้ผมมีบัตรเช่าละ ไป เปิดครับ บัตรทดลอง7วันนะครับ skin ก็ถือว่าโอเคนะครับ skin เนี้ย นี่นะครับ Astrid ชึบปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่า Astrid ไม่ค่อยได้เล่นนะครับตัวเนี้ย skin โฮมรันเนอร์ยังสวยกว่านะผมว่า ใครอยากมี ID เกม rov นะครับหรืออยากเติมปองก็ทักไปได้นะครับที่เพจแอดมินต้นทีพี7นะครับเพจจริงต้องผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ นี่ครับ การโจมตีปกตินะครับ อารมณ์ฟาดนะฟาดเทนเลย แล้วก็ skill ที่1ครับ เนี่ยยังมีออร่านะครับของดาบจางๆอยู่นะ <laughs> จริงๆอยากให้มันมีเอฟเฟกต์นะเป็นล่มแบบนี้ น่าจะ work มากเลย แต่ก็ skill 2ครับ นี่นะครับ skill 2ชึบแทง อารมณ์แทงฮะ ชึบ ชึบ แล้วก็เอฟเฟกต์ ultimate ครับ นี่ฮะเสียดายนะครับเป็นฮีโร่ที่ไม่นิยมอ่ะเมื่อก่อนแบบติด meta นะครับตัวเนี้ย แต่ว่าปัจจุบันมันมีฮีโร่หลายตัวเข้ามาไงก็ตก meta ไปนะครับควร buff นะครับ Astrid อ่ะ อยากให้ skill ultimate อ่ะ แรงกว่านี้นะครับ มันเบาเกินไปไง แล้วก็ตอน ulti ไม่สามารถ พุ่งได้เนี่ยเมื่อก่อนพุ่งได้นะ เสียดายครับปึ๊บ ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว skin Astrid นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ